ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอาว่าละปีที่ปีใหม่นี่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ สองก็คือเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง สองมกราคมหกเก้าเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ สำคัญนี่ดีเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เลขตัวเดียวมาทั้งบนทั้งล่างหลายงวดแล้วนะครับ ครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหกเก้าสี่หน้าครั้งที่สองสามสี่เจ็ด ท้ายครั้งที่หนึ่งสองแปดแปด ท้ายครั้งที่สองเจ็ดหกห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของชุดบนของพ่อแต้มงวดนี้งวดที่ผ่านมากันรุดได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง แต่ว่างวดนี้มั่นใจนะครับ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เด่นสามรองหก สามบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาหก หกมาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับ นี่ครับศูนย์หกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับถือว่าสายวิ่งสายรูดเลขสองตัวมาตัวนี่ก็ถือว่า อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งสูตร สก่อนนะพี่น้องเด้อ ที่กิ่งสูตรพ่อแต้มมันก็เข้าอยู่เด้พี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่ก็ หนึ่งกับห้าไปล่างงวดนี้ศูนย์กับสี่นะครับ งวดที่ผ่านมานี่มันหลุดพี่น้องสามกับสี่นี่ นะครับสามกับสี่หลุดงวดนี้หกกับเจ็ดนะครับ อันนี้ก็มาสี่ห้าหกก็มาหก งวดนี้เจ็ดแปดเก้านะครับ ครับแปดกับเก้าหลุดงวดนี้กับแปดกับเก้าต่ออีกคือเก้า ครับ อันนี้ศูนย์กับห้ากับมาศูนย์หกนะครับ สี่กับเก้านะครับงวดนี้ อันนี้ขันมากก็คือมาหลักสิบเด้อพี่น้อง หลักสิบบนพี่น้อง โอ้บรรยากาศล่มเลยเด้อพี่น้อง ครับ ก็เข้ามาหลายงวดได้อพี่น้อง สิบบนนะพี่น้องเนาะมันมาหลุดงวดเดียวนี่ งวดศูนย์สามนี่มันหลุด ครับมันก็กลับมาเข้าเจ็ดกับศูนย์ มันก็มาศูนย์หก ครับงวดนี้หนึ่งกับสี่ นะครับ หลักสิบนะพี่น้อง หนึ่งกับสี่ เก้ากับหนึ่งเนี่ยหนึ่งบรรลุไปล่าง งวดนี้สองกับสี่นะครับ อันนี้บ่หลุดนะพี่น้องอันนี้ก็สี่กับหนึ่ง ฉะนั้นแล้วมันส่วนอยู่ที่สี่ นะครับ ส่วนอยู่ที่สี่ ครับพ่อแต้มจะพาเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฟันที่สี่ตัวเดียวพี่น้องบนนะครับ สิบเจ็ด ครับ โอ้ บรรยากาศล่มอะไรพี่น้องอยู่บ้านพ่อแต้ม ลมหนาวมาส่ง บนวิ่ง สี่กับหนึ่งนะครับ สี่กับหนึ่งเน้นที่สี่นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ นี่ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ สี่ศูนย์ สี่เก้านะครับ ครับสี่หางพี่น้องเน้นได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มเน้นสี่หกกับสี่เก้าพี่น้อง ครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า รัฐบาลไทยพ่อแต้มบนวิ่ง สี่ กับ หนึ่ง เน้นที่ สี่ พี่น้อง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ครับเน้น สี่ หก สี่ เก้า พี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ แต่ว่าพ่อแต้มมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อสี่งวดนี้นะครับแต่บ่รู้ว่าสิสี่หยัง ครับพี่น้องถ้าบ่มักที่พ่อแต้มจับคู่ให้ก็ลองเอาไปจับกับตัวอื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมพี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม